จ้ะ มาจากมาจากยโสก็มาปราจีนต่อแล้วเด้อจ้ะนี่จ้ะ จ้ะย่างเลาะเบิ่งที่จ้ะนี่ปลูกบักม่วงไว้นี่จ้ะ นี่บักม่วงเขียวเสวยลูกใหญ่จ้ะ วันนี้มาเฮ็ดบุญกันเด้อจ้ะเสียงดนตรีตุ้มต่อมตุ้มต่อมอยู่นี่จ้ะเนี่ย จ้ะ ติดหน่วยเติบหนึ่งอยู่จ้ะบักม่วงก็ได้ ธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ ตอนต้นๆมาเบิ่งที่เจ้าของจ้ะนี่แถวนี้แหละ นี่จ้ะพื้นที่ที่ซื้อไว้จ้ะ โดดมาแต่หนึ่งต้นมะกรูด นี่บักละมุดจ้ะ หน่วยใหญ่แล้วเด้อเนาะ จ้ะหน่วยใหญ่อยู่จ้ะนี่ จ้ะเลี้ยงไก่จ้ะ ที่ก็กว้างอยู่จ้ะ คันขายก็ว่าสิขายก็เสียดายอยู่เด้อจ้ะนะ ถ้าจำเป็นก็ต้องขายคือกันล่ะจ้ะ จ้ะ อันนี้ก็ช่องน้องนะจ๊ะนะจ๊ะคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ย่างถ่ายเบิ่งจ้ะ ดอกไม้ ต้นมะนาวนี่จ้ะ บักม่วงแอปเปิลก็ติดหน่วยอยู่จ้ะ ติดห่างๆอยู่จ้ะ อาญาหวัดดี เก็บเฮือนจนวิ่ง <laughs>